เออพี่สอนเสร็จแล้วใช่ปะ
อืมใช่
งั้นผมกลับก่อนนะครับเจอกันอาทิตย์หน้า
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวดิ
ว่าแต่ไอ้น้องวายุอะนิสัยเป็นไงอะ
เออมันก็พูดยากอยู่นะพี่ มันเป็นคนไม่คุยกับใครลึกลับอะ
ผมชอบพี่นะ
ให้เวลากับความรู้สึกนี้สักหน่อยนะวายุ สิ่งที่มันอาจจะยังไม่ชัดเจน หรือบางอย่างที่เรายังไม่เข้าใจมันอะ พี่อยากให้เราสองคนได้ค่อยๆทำความเข้าใจกับความรู้สึกนี้ไปด้วยกัน
อ้าวพี่ฟุกนี่
อ้าวบังเอิญจังเลย
พี่มาทำอะไรแถวนี้ล่ะครับ
พี่เหรอพี่ก็มาเดินเล่นแถวเนี้ยแหละ
เดินเล่น
อืม
แถวนี้มีอะไรพี่เดินเล่นด้วยล่ะครับ
ก็เนี่ยของสวยๆงามๆเต็มไปหมดเลยเอ็งว่ามันไม่สวยเหรอวะ
ไม่รู้ดิพี่ผมคงเดินจนชินแล้วมั้งก็เลยมองว่าไม่สวยอะ
บางทีอะไรที่มันอยู่ของมันที่เดิมทุกวันเราอาจจะมองมันเป็นสิ่งที่ธรรมดาก็ได้
เออแล้วพี่ไม่อยู่กับท่านประธานเหรอครับ
อ๋ออะไรนั่นน่ะเหรอ เขาก็อยู่กับเด็กของเขาสิ
ใช่หรือเปล่า
เออ
เออ แล้วที่พี่ถามเรื่องเพื่อนผมวันนั้นนี่
อันนี้ยังไม่จบใช่ไหมเนี่ย
อ๋อแสดงว่าเรื่องเดียวกัน
เดี๋ยวก่อนเถอะอ่ะ
จะทำอะไรผมล่ะครับ
นี่ไง นะเพราะกูรู้จุดอ่อนมึงอะ
ไม่แฟร์เลยอะ
เป็นเด็กเป็นเล็กไม่ควรจะยุ่งเรื่องของผู้ใหญ่นะเข้าใจปะ
ผู้ใหญ่อะไรกัน วายุก็เพื่อนของผม
ทำไมทำไมทำไม
ให้เล่นอะไรเนี่ย
มึงคิดว่ามึงจะหนีไปพ้นเหรอ
เออสำหรับเรื่องการเมืองการปกครองอ่ะพี่ก็คงสรุปให้เราได้แค่นี้นะ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่เราละกันที่ต้องไปติดตามข่าวสารเกี่ยวกับพวกการออกกฎหมายใหม่ๆอะไรเอาเอง เพราะว่าในยุคที่คสช.เข้ามายึดอำนาจแล้วก็ยังไม่มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับจริงๆ การออกกฎหมายรวมถึงโครงสร้างการบริหารราชการแผ่นดินก็ยังอาจจะเปลี่ยนแปลงได้อยู่ ซึ่งเขาก็อาจจะเอาไปออกข้อสอบได้ งั้นเก็บของเลยปะ
ได้ครับ มึงอาทิตย์หน้าเนี่ยจะไปค่ายปะเนี่ย
เออว่ะไอ้เหี้ยลืมเลย
แล้ววันนี้เว้ยจ่ายเงินวันสุดท้ายแล้ว
อุ้ยเวรกรรมทำไงดีวะ เอ้ยวายุ พี่ขอโทษนะแต่พี่คงไปส่งเราไม่ได้แล้วอะพี่ลืมไปสนิทเลยอะ
ไม่เป็นไรครับ ผมดูแลตัวเองได้
เออรีบๆเก็บของเถอะนะ
เอออีกเรื่องหนึ่งอาทิตย์หน้าพี่งดคลาสไปก่อนนะพี่ไปค่ายอะ
จะอะไรเอาอะไรกันขนาดนั้นวะ ไปตั้ง5 วันทำอย่างกับไปเป็นปีเป็นชาติ
เออ พี่มีนครับ ผมมีอะไรจะให้ดูด้วย แต่หลังจากพี่กลับมานะ
อืมได้ดิ
เร็วเพื่อนเพื่อนรออยู่
เออ
ไป
ฟุก
ฮะฮะครับครับ ว่า
แกว่ามันแปลกๆป่าวะ
แปลกแล้ววะ
ก็วายุอะดิ เมื่อวานฉันไลน์ไปเขาไม่อ่านไม่ตอบพอโทรไปก็ปิดเครื่อง
นี่คือ hurt ใช่ปะ
ซีเรียสเว้ย
โอเคโอเคซีเรียสซีเรียส แล้วจะเอาไงต่ออะ
ก็แกจำได้ใช่ไหมเมื่อก่อนไปค่ายอ่ะเขายังบอกฉันอยู่เลยว่าเดี๋ยวถ้ากลับมาเขามีอะไรจะให้ดู
นี่คือแกหวังว่ามันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรยิ่งใหญ่งั้นเลย
ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ย หรือว่าไอเด็กคนนั้นอะมันจะมีแฟนอยู่แล้ววะ
อันนั้นเซอร์ไพรส์เลยค่ะ
หรือว่าไอเด็กคนนั้นอะ จะไม่ได้ชอบผู้หญิงวะ
อีกโห นั่นมันแกแล้วไหม
ฉันทำไมวะ
เผื่อแกแม่งไร้สาระจริงๆ
ก็ไม่อยากให้เพื่อนเครียด
มันก็เป็นอะไรที่พูดยากนะเว้ย
แต่ฉันว่านะ ไอเด็กคนนั้นอะมันคงจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างแหละ
เฮ้ย แต่มันก็น่าจะบอกกันหน่อยปะวะ
อืม เฮ้ย หรือว่า มันจะร่วมองค์กรกับชายชุดดำ
เฮ้ย
แล้วมันก็ไปถูกกอกยา
เฮ้ย
จนตัวขนาดมันหดลง
เฮ้ยบอ นั่นมันโคนันแล้วไหม
เนี่ยเห็นปะแกยิ้มได้แล้วเนี่ย
ไปโดนตัวอะไรมาเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ แต่เวลาฉันเห็นแกยิ้มอ่ะฉันมันโคตรมีความสุขเลย
เฮ้ย กลับบ้านลูก ยังไม่ได้ผ้ายังไม่ได้ซักเลย
โอเคกลับบ้านกลับบ้าน
เป็นไรครับพี่
ไม่รู้อ่ะ
ไปโดนตัวไหนมา อ๋อ หรือว่า
ว่า
ไปโดนสาวที่ไหนหักอกมาล่ะครับ
มันจะมีสักวันไหมนะ ที่มึงไม่กวนตีนกู
เฮ้ยเบื่อจริงๆเลยพวกชอบใช้ความรุนแรงเนี่ย
อะไรนะอยากโดนอีกทีนึงเหรอ
ไม่ไม่ไม่ละครับพี่
เออ เออ มึงอยู่ห้องเดียวไอ้วายุใช่ปะ
อืมใช่ครับ
ช่วงนี้ไอ้วายุมันเป็นไรวะ
อืมไม่รู้เลยอ่ะพี่
เฮ้ยนี่มึงอยู่ห้องเดียวกันแท้ๆแล้วเนี่ย
ก็เพื่อนน้องผมมีตั้ง57คนผมจะจำหมดได้ยังไงล่ะครับ
เป็นเพื่อนภาษาอะไรวะ ยังจำไม่ได้
เอ้า ผมจะจำได้ยังไงอ่ะผมไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกับมัน
แค่คนคนเดียวเองนะเว้ยทำไมมึงจำไม่ได้วะ
เอ้าตกลงผมผิดที่ผมไม่รู้ว่าเพื่อนทุกคนเป็นคนยังไง
กูไม่ได้ถามทุกคนกูถามไอ้วายุแค่คนเดียว
แล้วทำไมพี่ไม่ไปถามมันเองล่ะครับ
ก็ถ้ากูถามมันแล้วมันได้เรื่องเนี่ยกูถามมันไปนานแล้วโหยเอ้ย
จริงๆ ผมก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าช่วงนี้มันเป็นอะไร ต่อให้มันมาเรียนหรือไม่มาเรียน ก็ไม่มีใครสนใจมันอยู่แล้ว ยิ่งช่วงนี้นะ มันแทบจะไม่มาเรียนเลยมั้ง
อะไรวะเพื่อนกันแท้ๆ ทำไม ไม่คิดจะถามอะไรมันเลยไงวะ
ก็ไม่ใช่ว่าไม่ถาม แต่มันไม่ชอบให้ใครไปยุ่งกับชีวิตของมันอะ เพื่อนๆก็เลยไม่สนใจ
เออ เออ อ้าวเสร็จแล้ว
ถ้าพี่ถามตรงๆตั้งแต่แรก ก็คงไม่ต้องมานั่งเสื้อเปียกแบบนี้
เออครั้งนี้พี่ผิดว่ะ ขอโทษแล้วกันอ่ะ
จริงๆ พี่ไม่ต้องขยี้ก็ได้นะครับ ผมสเลอะแบบนี้กลับบ้านก็ได้
อ่ะถือว่าเป็นคำขอโทษ
อืม คิดอะไรกับผมปะเนี่ย
บ้า กลับไปเนี่ยบ้านอ่ะ
กลับคร
เออัไป
บ
ข้อสอบอาจารย์ใช้แล้ววันเนี้ยในฆ่าฉันตายไปอย่างสงบแล้ว
เกินไปว่ะข้อสอบอย่างเงี้ย โอ้
มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นไหม
ก็แค่ข้อสอบสองข้อแต่ให้เขียนลงในกระดาษคำตอบเป็นเล่มเนี่ยนะอัจฉริยะข้ามชั่วโมงชัดๆอะ
แกแค่ต้องเชื่อมโยง keyword จากในวิชาเรียนเอามาไว้ในข้อสอบให้ได้ มันก็พอจะไปได้อยู่นะ
จ้าไม่คนเก่ง ระดับ top อย่างเธออะเรื่องแค่เนี้ย ยังไงก็ได้อยู่แล้วแหละ
ของอย่างเนี้ยอยู่ที่การเตรียมตัว
โลกสวยไปอีก เออ ฉันว่าหลังสอบเสร็จฉันจะไปลองเกะ มีใครจะไปด้วยปะ
เราว่า เราไม่ไปอ่ะ
อ๋อ โอเค งั้นเราไปแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
โอ้ย
ฉันก็ว่าแกขึ้นมานั่งข้างบน
เออ ว่าไป ฉันถามเรื่องนี้น้องวายุให้แกละ ไม่มีใครรู้อะไรเลยว่ะ
นั่นดิ แต่ก็ ขอบใจแกมากนะเว้ย เป็นห่วงฉันตลอดเลย
ไม่มีปัญหา เฮ้ย
อะไร
ไอ้วายุไง
ฮะ
มีนใครฉันขอนะ ฉันไปคุยกับมันเอง
ไอ้ฟุกอย่าเลย ฉันว่าเขาคงมีเหตุผลที่บอกฉันไม่ได้
เหตุผลอะไรวะถ้ามันมีมันก็ต้องบอกกันตั้งนานแล้ววะมันทิ้งให้แกกินไม่ได้นอนไม่หลับอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องเว้ย ถ้าแกไม่ไปฉันจะไปคนเดียวฉันจะคุยกับมันให้รู้เรื่อง
ไอ้ฟุก
เฮ้ยวายุมึงเป็นอะไรของมึงวะ กูถามมึงเป็นครั้งสุดท้ายนะเว้ยมึงเป็นอะไรของมึง
ไอ้ฟุกพอแล้ว อย่าทำแบบนี้
มีนก็ถ้าแกไม่พูดอ่ะฉันจะเป็นคนพูดกับมันเอง
พี่จะทำอะไรก็เชิญ
มึงพูดได้แค่นี้เหรอ
ผมจะไม่พูดซ้ำ
ตลกมากป่ะที่ไม่ให้ความหวังเพื่อนกูอย่างเงี้ยฮะ
ฟุกใจเย็น
ผมขอโทษ
มึงพูดได้แค่นี้เหรอวะ
ไอ้ฟุกอย่าทำเขา
จะไม่พูดอะไรอีกแล้ว
มีนทำไมแกต้องปกป้องคนอย่างมันด้วยวะ คนที่ทำให้แกเจ็บเลยนะเว้ย มึงรู้ป่ะ ว่าเพื่อนกูอะเจ็บขนาดไหน
พี่ไม่ต้องคิดถึงผมก็ได้นะถ้าพี่จะเจ็บขนาด
มึงพูดง่ายนะ
ผมจะไม่พูดอะไรอีกละ
กูไม่รู้หรอกนะว่ามึงเป็นอะไร แต่กูอยากให้มึงรู้ไว้ว่าเพื่อนของกูคนเนี้ยแม่งก็มีหัวใจ อ๋อ หัวใจมึงคงจะด้านชาหมดแล้วใช่ไหมล่ะ ถึงไม่รู้ว่าเพื่อนกูเจ็บขนาดนี้ถึงปล่อยให้ผู้หญิงคนนึงเจ็บได้ขนาดนี้ กูอยากจะพูดกับเสียงเล็กๆในหัวใจของมึงนะเว้ย เผื่อมันจะปลุกความเป็นคนขึ้นมาได้บ้าง กูอยากให้มึงรู้นะเว้ย ว่าเพื่อนกูอะแม่งเจ็บขนาดไหนเขาอดทนรอมึงขนาดไหนสุดท้ายมึงเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเป็นมึงอะมันจะเจ็บปะวะ
พอแล้ว
เจ็บ ช่างแม่งอะมีนกลับเถอะ หัวร้อนว่ะ
ใจเย็นเถอะนะ
นี่แกไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยไงวะ
รู้สึกดิ
รู้สึกอะไรวะ
ก็ แบบแรกที่เห็นหน้าเขามันก็ดีใจยังบอกไม่ถูก
มันไม่ใช่อย่างนั้นเว้ย
แต่พอได้ยินสิ่งที่เขาพูดแล้วแม่งก็ เสียใจยังบอกไม่ถูกเหมือนกัน
แกแม่งก็ไม่ต่างจากไอเด็กนั่นอะ ใจอ่อนพอกันอยู่ต่อหน้าก็ไม่กล้าพูด
ฉันแค่รู้สึกว่าฉันยังมีความหวังเว้ย
แม่ง ความหวังอะไรอีกวะ
ไม่คือ ฉันแค่รู้สึกว่าลึกๆอ่ะเขาอาจจะมีบางอย่างที่เก็บซ่อนเอาไว้อยู่
เมื่อไหร่แกจะเข้าใจสักทีวะ
ไม่ คือฉันแค่รู้สึกว่าถ้าเราเดินเข้าไปถามเขาตรงๆอ่ะคำตอบที่ได้มันก็อาจจะเป็นอย่างอื่นไง
คือแกจะบอกว่างานนี้ฉันผิดว่างั้น
ไม่ใช่โว้ยคือฉันต้องขอบคุณแกด้วยซ้ำที่ถ้าไม่ได้แกฉันก็ไม่กล้าเดินเข้าไปหาเขาหรอก
เมื่อไหร่แกจะเข้าใจตรงนี้เลยนะ ว่าเด็กมันก็คือเด็กอ่ะ มันชอบแกแค่ช่วงโปรโมชั่นเท่านั้นเว้ยพอหมดโปร แล้วยังไงต่อวะ
ฉันก็แค่ยังมีความหวังไง
ความหวังอะไรนี่เขาไม่เรียกว่าความหวังมันคือความสิ้นหวังแกควรจะเดินออกจากจุดนี้ได้แล้วเว้ย เมื่อไหร่แกจะเข้าใจสักทีวะ
ฉันจะไม่คุยเรื่องนี้กับแกแล้วนะถ้ามันทำให้แกหัวร้อนได้ขนาด
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเด็กนั่นอะแม่งจะรู้สึกยังไงแม่งจะเป็นยังไงแต่ถ้าเป็นฉันอะฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายจิตใจแกแน่
พูดจบยัง
ๆได้ ถ้าแกยังไม่ฟังฉันอะ ก็ไปพิสูจน์ให้ฉันเห็นแล้วกันว่าสิ่งที่ฉันพูดอะมันผิด
ถ้าพูดจบแล้วฉันไปก่อนนะ
เออไปเลย
どんな未来を夢見てた、どんな自分を描いてた、どうせ死んでしまうなら笑っていたいんだ。そんなもんだって思えば思うほど強くなるのはなんで。どうせ死んでしまうなら、どうせ死んでしまうから笑ってよね。